วันนี้ก็มีแดดหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ทุ่งดอกหญ้านะคะทุกคน ทุ่งดอกหญ้า สนามหลังบ้านนะคะทุกคน โอ้โห สวยงาม สวยงามมากนะคะทุกคน ทุ่งหญ้าหลังบ้านนะคะทุกคน ชอบนะคะ หลงไหลมากนะคะ สวยเหลือเกิน นะสวยมากค่ะทุกคน แดดฝนนางก็อยู่นะ คนย่ำคนเหยียบ นางก็ไม่ สะดุ้งสะเทือนนะคะ ขนาดเหยียบย่ำไป เหยียบไปแล้วนางก็ยังพงกขึ้นมาอีก ไม่สะดุ้งสะท้าน นางสวยแบบมึนๆนะหวานนะคะทุกคน เก็บภาพนางไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะมาตัดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดนางออกแล้วนะคะ ตัดไปแล้วสักพักหนึ่ง นางก็จะโผล่ขึ้นมาอีกนะคะ นางไม่สนนะคะ นางก็จะอยู่ได้ตลอดปีตลอดชาตินะคะ สวยหวานเห็นดอกอย่างเงี้ย นางอดทนมากนะคะ ทนมาก คนเหยียบไปเหยียบมาย่ำไปย่ำมา นางก็ไม่สนนะคะ นางอยู่ ใต้ราวซักผ้าของเรานะคะ เราก็ตากผ้าไปตากผ้ามาก็เดินเหยียบนางไปนางมานางก็ไม่หวั่นไหวนะ